ก็ขอบคุณนะครับ <coughs> สำหรับที่ผมลงคลิปไปแล้วก็มีคนมาสอบถามเยอะมากนะครับ สำหรับไก่หนุ่มที่ผมกำลังจับขังชำนะครับ ก็ถามว่าแบ่งได้ไหมนะครับ ก็บางตัวนะครับ ก็แบ่งได้นะครับ บางตัวก็เก็บไว้นะครับ เพราะว่าที่เลี้ยงขังชำตอนนี้คือเน้นทำการแสดงหมดเลยนะครับ ถ้าไม่ได้แบ่งไปปุ๊บเนี่ย แล้วก็มาคัดปุ๊บตัวไหนดี ก็แน่นอนครับ ต้องเลี้ยงแล้วก็ทำการแสดงครับ ตัวไหนไม่ดีก็เป็นคู่มวยหรือว่าเป็นคู่ซ้อมไปนะครับ แต่ชุดนี้ที่ผมบอกไปนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนในส่วนของการวางแข้งนะครับ แล้วก็กระดูกหนังโครงสร้างไก่ประมาณ 8 เดือนครับ เพื่อนๆ ตอยังไม่ขึ้นเลย จับนี่แข็งเลยนะครับ เพราะว่าผมเลี้ยงปล่อยนะครับ อันนี้ย้ำนะครับว่าผมเลี้ยงปล่อยนะครับ แล้วเผอิญฝนตกแล้วมันสู้กัน ผมจำเป็นต้องจับมาขังนะครับ ตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าไม่สามารถปล่อยพ่อไก่ได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถปล่อยตัวที่เรากะว่าจะผสมได้นะครับ ตอนนี้คือไก่ 7 เดือน 6 เดือน เริ่มคึกครับ เพราะว่าไม่มีไก่คุมฝูงไล่แล้วตอนเนี้ยนะครับ ปัญหาก็จะเกิดก็คือว่ามันจะไล่ปี้ตัวเมียนะครับ ไอตัวที่ผมปล่อยคุมฝูงตอนนั้นที่ให้คุมที่บ้านนะครับ ที่ซุ้มนะครับ ก็จะเป็นเจ้าบุญรอดนะครับ ก็มันสายเลือดดีนะครับ สายนี้คือสายเลือดดีนะครับ แล้วก็เป็นสายเลือดเดียวกับไอ้เลิศศิลานะครับ ก็ปล่อยคุมฝูงไปก็ไม่เห็นหรอกครับ ที่ปล่อยคุมฝูงไปคือว่ามันไม่มีตัวที่มันสู้ครับ แล้วพ่อไก่ที่ผมขังไว้เนี่ย มันก็ไม่สู้พ่อไก่ มันเลยไม่ทำให้เลาะสุ่มนะครับ ไม่มีการเลาะสุ่มอะไรต่างๆ ก็เลยปล่อยมันไปนะครับ ก็คิดว่าถ้าได้ลูกมันปุ๊บ <laughs> ถ้ามันไม่ดีก็เอาเป็นไก่เข่งก็ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจเพาะนะครับ ก็รอระหว่างตัวพ่อไก่พร้อมนะครับ ถึงจะเอามาทับหรือว่าจะมาเพาะนะครับ ก็เลยปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนเนี้ยมันดันพร้อมแล้ว แล้วก็สู้ไก่นะครับ มันก็เลยทำให้ต้องจับขังแล้วก็มาชำครับ บางตัวอย่างที่ผมบอกนะครับ หางมันยังไม่สุดนะครับ ขนคอมันยังเป็นขนคอไก่เล็กอยู่นะครับ ไก่รุ่นอยู่นะครับ มันยังไม่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันมีทั้งตัวที่พร้อมกับตัวที่ไม่พร้อม ซึ่งผมก็คงจะรอให้ขนให้มันสุดก่อนนะครับ ผมถึงจะเอาไปเช็คนะครับ สำหรับอันนี้คือกรณีของผมนะครับ อันนี้บอกก่อนนะครับว่าผมจะไม่ค่อยจับไก่ที่มันไม่พร้อมแล้วมาเช็คนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกแค่มันแอบทะเลาะกันแอบตีกันอ่ะ ตอนฝนตกอ่ะ มันยังเสียหายขนาดนั้นเลย คือหางยังขาด ยังไม่เท่ากันเลยนะครับ มันหลุดไปหมดเลยนะครับ ถ้าเราไปเช็คเอาไปอะไรปุ๊บเนี่ย มันก็กลัวมันจะเสียครับ เสียตรงนี้คือว่า มันจะไม่สวยเอาง่ายๆอ่ะผมเลี้ยงไก่ผมเพาะมาส่วนใหญ่ไก่ผมสวยทุกตัวนะครับ อันนี้นี่พูดตามตรงนะครับ ก็เลยเสียความสวยนะครับ ความงามอะไรของมันนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่ารอมันพร้อมก่อน นะครับ ซึ่งใครจะว่า มันนานกว่าจะได้รู้นะครับ แล้ว พอมันพร้อมปุ๊บมันไม่ดีทำไงโอ้ผมไม่ซีเรียสเรื่องนี้ครับ ผมเลี้ยงมาตั้งแต่มันเป็นลูกเจี๊ยบครับ และผมจะรออีกนิดนึงมันก็คงไม่เสียหายนะครับ ผมเลยไม่ซีเรียสเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ มีเพื่อนๆนะครับ ก็เข้ามาสอบถาม แบ่งได้ไหมแบ่งได้ผมแบ่งได้นะครับ ผมแบ่งได้นะครับ แต่ผม ขอแบ่งแค่บางตัวนะครับ เพราะว่าผมจะเน้นทำการแสดงมากกว่า นะครับ แต่ที่แบ่งไปคือมันเริ่มเต็มนะครับ มันเริ่มเต็มซุ้มนะครับ แล้วก็ที่ขังอะไรต่างๆปุ๊บเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมี ความจำกัดเนาะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับกำลังวางแผนจะทำโรงเรือนนะครับ แล้วก็ขังไก่หนุ่มนะครับไว้นะครับ ตอนนี้กำลังวางแผนอยู่นะครับ ก็เลยว่า เห็นเพื่อนๆตอบมาปุ๊บผมก็ตอบกลับไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนเข้าแอดเข้ามานะครับ ในกลุ่มของบ้านเขียวนะครับ แล้วผมก็จะ รับแล้วก็ สามารถพูดคุยกันได้นะครับ เพราะว่าผมได้ ลงในส่วนของ พ่อไก่หรือไก่ที่ผมนำมาพัฒนา แล้วไปทำการแสดงปุ๊บเนี่ย แล้วก็ติดตาเซียนทุกตัวนะครับ ที่ผมลงในโน้ตนะครับ คือ ไม่มีตัวไหนที่ชนะแล้วไม่บอดนะครับ ผมลงไปมี พ่อเจ้าสมวกเพชรนะครับ แล้วก็ฉมวกเพชรนะครับ แล้วก็ เจ้าเลือดศิลา เหลือไอ้นฤนาถนะครับ ยังไม่ลงนะครับ ที่ผมพูดมา4ตัวนี่นะครับ คือชนะบอดหมดเลยนะครับ ตีเขาบอดหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ คล้ายๆว่าจากว่าถ้าใครเข้ามาปุ๊บก็ อยากให้รู้ว่าไก่ของผมเนี่ยไม่ใช่ไก่บ้านนอกนะครับ ถึงเราจะอยู่บ้านนอก แต่ไก่ที่เราพัฒนามามันเป็นสายเลือดจาก ซุ้ม ดังๆซุ้มใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าเราก็แบ่งมาเราก็มีพรรคพวกมีพี่ชายที่ ค่อนข้างที่จะ ให้ เขาเรียกว่าอะไรให้ความรู้นะครับ แล้วก็มีความจริงใจนะครับซึ่งเราไม่สามารถที่จะไปซื้อในส่วนของไก่คู่หนึ่งราคาประมาณ 50,000 ได้ มันซื้อไม่ได้ครับสำหรับเราครับ ก็ไปซื้อ ต่อลูกเข้ามานะครับ ก็ แล้วเอามาทดลองดูเอามาพัฒนาดูปุ๊บปรากฏว่า มันเห็นผลนะครับ มันเห็นผล แล้วก็มันส่งผลให้หลายคนรู้จักเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงกล้าพูดนะครับว่า ยุคปัจจุบันเนี่ยไก่มันเก่งทุกซุ้มนะครับ ไม่ว่าบ้านนอกไม่ว่า อยู่บนเขาหรือบนดอยอะไรต่างๆอยู่หรือพื้นที่ห่างไกลนะครับ แค่คุณได้ของที่ มีคุณภาพนะครับ แล้วก็เป็นของจริงนะครับ ยังไงคุณพัฒนาปุ๊บเนี่ย มันก็สามารถไปวัดไปวาได้นะครับ ถึงเกรดมันจะชนไม่แพง แต่ก็สามารถเอาไปทำการแสดงแล้ว ถ้าติดตาเซียนปุ๊บเนี่ย เขาก็สามารถขอแบ่งนะครับ อย่างน้อยเราก็มีรายได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราเพาะมาปุ๊บขายไม่ได้สักตัวนะครับ เอาไปชนก็ไม่ได้ชนะสักครั้งอย่างเงี้ย มันก็ต้องคิดนะครับ ต้องคิด แต่ของผมเนี่ย จากที่ผมเลี้ยงแล้วก็เพาะมาแล้วก็เปรียบ ผมไม่เคยแพ้นะครับ ตั้งแต่ปีก่อนแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 67 แล้วนะครับ ปี 68 นี่ผมก็ชนะมาสองไฟต์แล้วครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครติดตามก็น่าจะรู้นะครับว่า ผมทำงานประจำนะครับ ผมไม่มีเวลาเลี้ยงเหมือนกับคนที่เขาเลี้ยงไก่เป็นอาชีพนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็จะลงคลิปบ้างไม่ลงบ้างนะครับ แล้วก็ไก่ที่จะออกไปทำการแสดงก็มีบ้างไม่มีบ้างนะครับ แล้วแต่ช่วงเวลาของความพร้อมของไก่ ผมก็พูดตลอดเลยว่า ผมจะเน้นความพร้อมของไก่ก่อนที่ผมจะเอาไปทำการแสดง ผมจะไม่เน้นความพร้อมของคนนะครับ เพราะว่าคนแค่ใช้เม็ดเงินนะครับ ในการเอาไปทำการแสดง แต่ไก่มันใช้ทุกอย่างนะครับ ถ้าเลี้ยงไม่ดีนะครับ ถ้าใจร้อนก็ไม่สามารถที่จะนำชัยชนะกลับมาซุ้มได้ ก็ไม่เป็นที่จดจำของเซียน แล้วก็ชื่อเสียงที่จะทำให้เขารู้จักก็ค่อนข้างที่จะลดน้อยลงนะครับ อุ้มไปสามตัวแพ้ทั้งสามอย่างเงี้ย กับอุ้มไปตัวเดียวชนะปุ๊บมันแตกต่างนะครับ ชนะมากเงินมากเงินน้อย ถือขึ้นคำว่าชนะปุ๊บอย่างน้อยมันก็ภาคภูมิใจนะครับ ยังไงก็ฝากไว้นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ผมก็แบ่งได้นะครับ แต่ก็เรามาคุยกันนะครับ ในส่วนของบ้านเขียว ใครที่สนใจก็เข้ามานะครับ ผมก็จะได้ให้รหัสเข้าไป เนื่องจากเมื่อก่อนผมเปิดโอเพ่นนะครับ มันสาธารณะครับ ใครเข้ามาปุ๊บสุดท้าย ผมเป็นเจ้าบ้านนะครับ เป็นเจ้าของกลุ่มอะไรต่างๆปุ๊บ ปรากฏว่าผมไม่สามารถโพสต์ ไม่สามารถคุยอะไรได้เลย โดนสแปมอะไรไม่รู้นะครับ ผมก็เลยเปิดโอเพ่นแชทใหม่เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ รับรองครับ ตั้งแต่ปี 68 ไปเนี่ยครับ เป็นพม่าพัฒนาแน่นอนครับ ที่สามารถเอาไปทำการแสดง แต่ไม่เน้นพาณิชย์นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ